นี่ใครนี่ครอยู่มากเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเพื่อพบและยึดสิ่งของยาเสพติดอาวุธปืนและสิ่งผิดกฎหมายอื่นนะซึ่งจะมีไว้เป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาหรือซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายโดยได้ใช้หรือตั้งใจในการกระทําความผิดนะผไม่รู้เลยว่ากี่เมตร นับนับต่อหน้าเรานี่แหละเล่นได้ป่ะเล่นได้ป่ะถ้าเราจะดูร่องรอยว่ามีการต่อเกิดเกิดเจอไหมเล่นเล่นเล่นในนี้ไหมไม่เล่นในนี้เล่นมาจากบ้านผมเข้ามาถึงเมื่อกี้เราส่งหรือไงเปล่าจริงๆอ่ะอย่าเอาตังค์ฟืนนะเราโตแล้วเอาตังค์ฟืนให้แต่ผมว่าเขาดีกว่าเราแล้วเรารู้เราก็ยังเก็บเอาไว้เนี่ยนะก็ผมผมยังไม่ ไอ้ต,อตัวนี้มันเก็บตอกแบตได้พี่ผมก็เก็บไว้แต่รถน่ะไอ้พวกเนี้ยตอกนานมากแล้วผมก็ยัไม่ได้ทิ้งเลตอกแบตจริงๆงมันไม่ต้องมีเยอะ<ม><อ>ขนาดนี้หรอกตัวอักษรน่ะคือผมซื้อมานั่นแหละผมโดนจับไปทีเดิมผมก็บอกว่าผมไม่ได้มาตอกรถตอนซื้อมาผมก็โดนแต่ว่าให้เขาให้ผมมาตอกรถ,ถอะไรแต่ผมไม่ตอกผมก็เลยเก็บมันไว้คนแพงตอนนั้นปรมาณสามหมื่นผมเลยเก็บไว้อย่างนี้แหละไปดูเล่นแลก็ตอกแบตแล้วก็ไม่ทำรถแล้วพรหลังจากผมก็ไม่ได้ทำไี่นี่เลยเจ โอเคครับมันมีเรื่องคดีอ่ะป่าเขาลอหัวเขากัน